สวัสดีค่ะ พบกันกับรายวิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โดยคุณครูอัญชลีชัยวุฒินะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของกลอนประเภทต่างๆค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้ รู้จักกลอนประเภทต่างๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ และแบ่งเป็นกี่ประเภทนะคะ กลอนนะคะจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 ประเภทนะคะ ซึ่งมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปตามลักษณะเฉพาะของข้อบังคับในการประพันธ์นะคะ ข้อแรกเรียงตามจำนวนคำในวรรคกลอนที่เรียกชื่อตามคำจำนวนคำได้แก่กลอน4กลอน6และกลอน8ค่ะ เรามารู้จักกลอน4กันเลยค่ะ กลอน4ก็คือกลอนที่แต่งให้วรรคหนึ่งมี4คำ นิยมแบ่งอ่านวรรคละ2ช่วง ช่วงละ2คำนะคะ เรามาดูตัวอย่างค่ะ ดวงจันทร์วันเพ็ญลอยเด่นบนฟ้า แสงนวลเย็นตา พาใจหฤหัน ชักชวนเพื่อนยา มาเล่นร่วมกัน เด็กน้อยสุขสันต์บันเทิงเริงใจค่ะ ต่อไปเรามารู้จักกลอน6กันค่ะ กลอน6ก็คือกลอนที่แต่งให้วรรคหนึ่งมี2คำ นิยมอ่านวรรคละ3ช่วงนะคะ ซึ่งแบ่งเป็นช่วงละ2คำค่ะ2 1เป็น2ตรองไว้ กลอน6ยกให้คู่2หาคำงดงามทำนอง สอดคล้องขานรับจับวาง ต่อไปเป็นกลอน8ค่ะ กลอน8ก็คือกลอนสุภาพ กลอนที่แต่งให้วรรคหนึ่งมี8คำ นิยมอ่านวรรคละ3ช่วงเหมือนกันนะคะ ช่วงละ3 2 3ค่ะ ตามลำดับนะคะ ตัวอย่างกลอนค่ะ เรื่องการก่อนอ่อนด้อยค่อยๆหัด แม้นอึดอัดขัดใจอย่าไปเลี่ยง ทีละวรรคถักถ้อยนำร้อยเรียง แม้ไม่เคียงเยี่ยงเขาจะเศร้าใหญ่ ประเภทของกลอนประเภทที่2นะคะ กลอนลำนำค่ะ เรียกตามการกำหนดคำในวรรคสดับนะคะ หรือวรรคสลับนั่นเองนะคะ กลอนที่แต่งโดยกำหนดคำในวรรคสลับได้แก่ กลอนสักวา กลอนดอกสร้อย กลอนเสภา และกลอนบทละครค่ะ เรามารู้จักกลอนสักวากันเลยนะคะ กลอนสักวาเป็นกลอนที่ใช้คำว่าสักวา เป็นคำขึ้นต้นช่วงแรกของวรรคสดับนะคะ กลอนสักวาจะแบ่งบทละ4บาทนะคะ และจบด้วย บทสักวาด้วยคำว่าเอยค่ะ ตัวอย่างกลอนนะคะสักวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยลมลม แม้นล้อลามหยามหยาบไม่ปรับปลื้ม ดังดุดดื่มบรเพชรต้องเข็ดขม ผู้ดีไพร่ไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินหน้าระอาเอ่ยจะสังเกตว่ากลอนบทนี้นะคะ จะขึ้นต้นบทกลอนนะคะ ด้วยคำว่าสักวานะคะ และ จบท้ายด้วยคำว่าเอ่ยนั่นเองค่ะ กลอนดอกสร้อยนะคะ จะเป็นกลอนที่กำหนดให้วรรคสดับมี4คำ และคำที่2เป็นคำว่าเอ๋ยนะคะ หรือเอ่ยเช่น เด็กเอ๋ยเด็กน้อย กลอนดอกสร้อยบทหนึ่งมี4บาทนะคะ และจบบทด้วยคำว่าเอ่ยเช่นเดียวกับกลอนสักวาค่ะ อย่างเช่นกลอนบทนี้นะคะ แมวเอ๋ยแมวขโมยนะคะ จะสังเกตว่าคำที่สองนะคะ จะขึ้นต้นว่าเอ๋ยนะคะ จะมีคำว่าเอ๋ยนะคะ และบทจบของกลอนนะคะ จะมีคำว่าเอ๋ยชีวิตก็เบิกบานสำราญเอ๋ยเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือ กลอนดอกสร้อยนะคะ ต่อไปเรามาดูกลอนเสภาค่ะ เป็นคำประพันธ์ชนิดหนึ่ง ซึ่งแต่งเพื่อใช้ขับ เพราะใช้เป็นกลอนขับนะคะ จึงกำหนดคำไม่แน่นอน มุ่งการขับเสภาเป็นสำคัญ จึงใช้คำ7คำถึง9คำนะคะ และส่งสัมผัสนอกเหมือนกับกลอนสุภาพ แต่ว่าไม่บังคับหรือห้ามเสียงสูงต่ำ ตามจำนวนคำแต่ละวรรคนะคะ อยู่ในเกณฑ์กลอน7ถึงกลอน9เช่นเสภาขุนช้างขุนแผนค่ะ เจ้าพรายงามความแสนสงสารแม่ ชำเลืองแลดูหน้าน้ำตาไหล แล้วกราบกรานมารดาด้วยอาลัย ลูกเติบใหญ่คงจะมาหาแม่คุณ แต่ครั้งนี้มีกรรมจะจำจาก ต้องพลัดพรากแม่ไปเพราะไอ้ขุน เที่ยวหาพ่อขอให้ปะเดชะบุญ ไม่ลืมคุณมารดาจะมาเยือน ต่อไปเรามาดูกลอนบทละครกันค่ะ กลอนบทละครเป็นกลอนที่แต่งเป็นเรื่องราว ซึ่งอาจใช้แสดงละครได้ กลอนบทละครมีการกำหนดให้ คำขึ้นต้นบทในวรรคสดับนะคะ แตกต่างกันหลายแบบเพื่อแสดงลักษณะต่างๆ เช่น ขึ้นต้นว่ามาจะกล่าวบทไปนะคะ จะใช้เมื่อเริ่มเรื่องขึ้นตอนใหม่ค่ะ ขึ้นต้นว่าเมื่อนั้นเมื่อกล่าวถึงตัวละครที่เป็นกษัตริย์ หรือว่าตัวละครที่ สูงศักดิ์นะคะ และขึ้นต้นด้วยบัดนั้นนะคะ เมื่อกล่าวถึงบุคคลธรรมดานั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะกลอนบทละครนะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยมาจะกล่าวบทไปนะคะ และกลอนบทละครที่ขึ้นต้นด้วยเมื่อนั้นนะคะ เมื่อนั้นพระอิศวรบรมรังสรรค์เห็นนนทกโศกาจาบัน พระทรงธรรมให้คิดเมตตา จึงมีเทวราชบรรหาร เองต้องการสิ่งไรจงเร่งว่า ตัวกูจะได้ดั่งจินดา อย่าแสนโศกาอาลัยนะคะ ต่อไปกลอนประเภทที่3นะคะ ก็คือกลอนตลาดนะคะ ก็คือกลอนผสมหรือกลอนคละไม่กำหนดคำตายตัวเหมือนกลอนสุภาพ วรรคหนึ่งอาจจะมี 7-9 คำก็ได้นะคะ นิยมใช้ร้องแก้กันทั่วไปมี 4 ชนิดก็คือเรียกตามจุดประสงค์ของ การนำกลอนไปใช้นั่นเองนะคะ มีจุดประสงค์2อย่างก็คือนำไปใช้ในการขับร้อง เช่นกลอนเพลง ยาว กลอนนิราศ กลอนนิยาย หรือว่ากลอนปฏิภาคนั่นเองค่ะ เรามาดูกลอน นิราศกันก่อนนะคะ กลอนนิราศก็คือคำกลอนที่แต่งขึ้นเพื่อเล่าเรื่องการเดินทางไปยังแห่งใดแห่งหนึ่ง โดย รำพันถึงการจากคนที่รักไปยังแห่งนั้นนะคะ และไม่จำเป็นว่าคนที่รักจะมีตัวตนจริงหรือไม่นะคะ การประพันธ์ต้องใช้ศิลปะในการรำพันให้ไพเราะกินใจผู้อ่าน กล่าวนิราศที่นิยมว่าแต่งดีได้แก่นิราศสุนทรภู่ เช่น นิราศภูเขาทอง นิราศพระบาทเป็นต้นนะคะ ส่วนนิราศเรื่องอื่นๆที่นับว่าไพเราะด้วย การบรรยายพรรณนา เช่น นิราศลอนดอนของหม่อมหลวงราโชไทยนั่นเองค่ะ กลอนนิราศนะคะจะมีลักษณะการบังคับอย่างกลอนทั่วไปนะคะกำหนดลักษณะเฉพาะเช่น เดียวกับกลอนเพลงยาวก็คือขึ้นต้นด้วยวรรครับและลงท้ายด้วยบทด้วยคำว่าเอยนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูกลอนเพลงยาวค่ะ กลอนเพลงยาวคือใช้เป็นจดหมายโต้ตอบระหว่างชายหญิง กลอนเพลงยาวจะปรากฏขึ้นสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายได้แก่เพลงยาวพระราชนิพนธ์พระเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรที่กล่าวกันว่าทรงนิพนธ์ให้แก่เจ้าฟ้าสังวาล กลอนเพลงยาวจะเป็นกลอนที่บังคับบทขึ้นต้นด้วยวรรครับในบทแรก ส่วนบทต่อๆไปคงมี4วรรคตลอด สัมผัสเป็นแบบกลอนสุภาพนะคะ ไม่จำกัดความยาวแต่นิยมจบด้วยบาทคู่ และต้องลงด้วยคำว่าเอ่ยเช่นกันค่ะ ต่อไปกลอนนิยายนะคะ กลอนนิยายหรือว่ากลอนนิทานนะคะ จะมีลักษณะเหมือนกลอนเพลงยาวนั่นเองค่ะ แต่ว่าแต่งเป็นเรื่องยืดยาวทำนองนิยายหรือเทพนิยาย มีพระเอกนางเอก มีการรบทัพจับศึก ความอัศจรรย์ต่างๆ หรือแต่งนิยายอย่างนวนิยายสมัยใหม่ก็ได้นะคะ เนื้อเรื่องของกลอนนิยายก็จะนิทานก็จะเป็นเรื่องแต่งซึ่งอาจนำมาจากชาดก นิทานพื้นบ้าน หรือจินตนาการที่ขึ้นเองมีโครงเรื่องมีตัวละครมีฉาก กลอนนิทานจะเป็นวรรณกรรมที่มุ่งให้ความบันเทิงหรือแทรกคติสอนใจ เช่น พระอภัยมณี ลักษณวงศ์โคบุตร จันทโครบเป็นต้นนะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นเรื่องจากวงเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ต่อไปเป็นกลอนเพลงปฏิภาคนะคะ กลอนเพลงปฏิภาคเป็นกลอนที่ใช้ว่าแก้กันเป็นทำนองฝีปาก โต้คารมบ้างเกี้ยวบ้าง เสี่ยงสัตอธิษฐานบ้าง โดยมากเป็นกลอนสั้นๆ นับว่าเป็น สมบัติของชาติไทยโดยแท้นะคะ เพราะแพร่หลายในหมู่คนไทยโดยทั่วไป แม้ผู้ที่ไม่ได้รับการศึกษาก็สามารถว่าได้นะคะ และว่าเป็นกลอนสดเสียด้วย จึงเป็นการสมควรอย่างยิ่งที่ชาติไทยเรา ควรจะอนุรักษ์ไว้นะคะ กลอนเพลงปฏิภาคมีหลายชนิดได้แก่เพลงฉ่อย เพลงเรือ เพลงชาวนา เพลงแห่นาค เพลงรำอีแซว หรือว่าเพลงลิเกนะคะ หรืออื่นๆอีกมากมายค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นักเรียนก็ได้รู้จากประเภทของกลอนต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลอน8กลอน6หรือว่ากลอน4นะคะ แล้วก็มีกลอนสักวา กลอนบทละคร กลอนดอกสร้อยและอื่นๆอีก ที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปจากคลิปนี้นะคะ หวังว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูต้องจบเพียงเท่านี้นะคะ ติดตามกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรค่ะ สวัสดีค่ะ